บอกไปดิ
เดี๋ยวหาคือเพลงก่อน
เดี๋ยวไปเบื้องข้างหน้าไปเบื้องหน้าเต้นไปเบื้องหน้าเต้น ไปเบื้องหน้าเต้นอุ้ย
บู ยายไร
บูยายไร
ว้าซุ่มว่ะซุ่มว่ะ
เลิศไหมคะ
อุ้ยเรามีงานเลยอ่ะ
เออเลิศ เออเลิศ
ฮาเลมยายไรมา
เดี๋ยวจะเอาทรายมาแล้วก็มาโต๊ะ
ใครเนี่ย
<laughs>
ผู้ใดเนี่ย
เอา
กี่ไรเนาะ
พี เจ้าว่าคอยผู้ให้เจบี <laughs>
มันต้องมีบาร์โฮสผู้ชายค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเอาบาร์โฮสเข้า แต่ว่าเสียนุนไม่ให้เข้านะหุ่นไม่ผ่าน
ไม่อยากเบิ่งเนื้อ
บอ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 
อุ้ยสีชมพูครูไปถอยมาใหม่บ่
เคสแม่ค่ะแม่ซื้อเคสใหม่
เอาเหรอ
ว่าแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่แม่ทวงแล้ว
อ๋อแม่ซื้อเคสใหม่เฉยๆ
อุ้ยเคสทำไมสวยจัง
สวยเหมือนคนไง
40 บาท
สวยใช้สี
<laughs> กินข้าวยังนี่
แม่ซื้อในลาซาด้า
จน
กินแล้วพักกันไปกินเก่ามาแล้ว
คอยหิ้วข้าวแต่ว่า
อุ้ยวันนี้ร้านใช้เกิดแดกมาแปลกประหลาดเนี่ย
ยี่ห้อแม็กคุณเนี่ยเกือบเตะ
เกือบแต่น่ะ มาละ
ผู้ใดซื้อมาให้ลูก ผู้นี้ผู้ใดซื้อมาให้ เอาพี่สิ ครับคุณย่า
ตื่นแล้ว ตายแล้วพี่ ตื่นแล้ว
นะ
แม่นรองเท้าพ่อบี้บ่ซื้อมาให้
สวยไหม
สวยยี่ห้อแม็ก
<coughs>
เจ็บปะ
นี่เล็บทำไมเป็นสีนั้นน่ะทำไมเละ
วันนี้จะไปสระบุรีไหมนี่
ว่าไหม
แป้น
เดี๋ยว
หนีบเล็บ
ฮะ
เมื่อคืนได้จับมือหน่อยตอบได้ดีมากเลยเมื่อคืน
องอินถึงกับอึ้งอ่ะ
เออ
อึ้งเลยอ่ะ
หยาบแล้วล่ะวันนี้ล้อท้ายวงอินดอก
อึ้งเลย ไม่ ทำการบ้านมาดีมากเลย
วันนี้ว่าได้ท่ายแล้วว่าหลานไปกรุงเทพ
อ๋อ
เอ้าว่าได้ล้ำบอก
ไม่
อ๋อมือเจอของโหนกระแสเนาะ
โอ้เสร็จแล้วไปกรุงเทพเดียว
ไปออกโหนกระแส
ป๊าดโหนกระแส
พรุ่งนี้ออกโหนกระแสเลย
พ่อก็จะไปออกเหมือนกัน
โหน
โหนยัง
โหนกระสวยโหนกระสวย
โหนลาว พ่อน่ะโหนลาว
<laughs>
หนแล้วแบบไหน
ป๊าด ว่าเขาเป็น
โหนต้นไม้
โอ้หนแล้ว
เออ
คนหลายบ่ไม่สองมือนะ
คนมาเลยได้หละคนซื้อบัตรประมาณไหนได้หละ
เออคนเยอะแล้ว
เขามาดูครูปอค่ะ
แหม
มาดูครูปอใส่
เขามาดูว่ายังอยู่ไหมอุ้ย
สัญญาณดีไหม
แหมสัญญาณไม่ได้
ฮะ
การใจ
ดี
สัญญาณเน็ตดีไหม
เป็นยังเนี่ย มันเป็นยัง
วันทุกคอตุย เกือบได้อยู่
รถ
วันทุกคอก็ได้อยู่แต่ว่าไม่
นี่ยัง
ป๊าด
เต้นพอบ่
เต้นศิลปินไหม
เดี๋ยวก็
เต้นพอ
เป็นยัง
ไปเรียนเต้นเพราะ ไหลล่ะคนแรกก็ซื้อยัง
ฮะ
คนแรกซื้อยัง
คนแรกซื้อไล่ลา
เออ
คนที่สองน่ะซื้อ ไล่นี่
เออ
<laughs>
โอ้ฉันมาเป็นลูกจะนี่ทางไหนเบิ่งกันโอ้
โอ้ย <laughs>
มาแม่ลูกสดิ้ง
เจบีก็เจบีเถอะ
ใส่มุ่งอันใส่มุ่งแล้วก็สิว่าเจ้าของคักเติบพุ่นละช่วงละจ้ะ
ปิยพรนี่ต้องกลับไปยโสเลย
เออ นี่
ไปร้องที่หมอชิดเลย
เออเออ
เนี่ย
งามแห้ง
งาม
และดูแสนแหลนมาก
เส้นเหรียญปะนะ
เขาจะเข้าแสนแหลนมาอ่ะ
บอก
เอาไม่อยากขึ้นรีอยู่เส้นนบาทเนี่ย
นี่ นี่ยังว่า
ดีแล้ว
นี่แม่สดิ้งคือจะว่าแต่ของงามนี่แม่คือสดิ้งแม่เฮ็ดเอาเมื่อมัน
ไอ้เว้าอยู่เรา
เออ
บ่อย่างนั้นกับข่อย
เออ
สวย
ว่าแต่อย่าของคัก
นั่นเห็นบ่เนาะพ่อ
เออ
คนเฮานี่
กี่ไรล่ะ
เป็นคนผิดแล้วเด้คันย่องเจ้าของนี่
ไล่ล่าผมได้เขาซื้อไล่ล่าผมได้
ไล่ล่าคือไล่ล่าเนาะเนาะมุ่งลงเนาะไล่ล่าเนาะ
มีติดเบื้องหมู่เขาเป็นผ่าลายไหม
อืม
อันนี้ใส่ผ้าเกียบอย่างดีพอแล้วเนาะ
ผู้จัดการห้าเล่มพุ่นน่ะ
อืม
โรคจิตพร้อมได้
สิเป็นไหน
ผู้จัดการห้าเล่มกับโรคจิตเด้มึงที่น่ะ
เออ
เสียบี้บ่
เออ <laughs> ผู้จัดการห้าเล่มกับโรคจิตนะ พุ่นน่ะเราเห็นนะ
อันนี้สดเขาอยู่บ้านเนี่ยก็คือบ้าน
ไหน
เนี่ยก็ผมลืมเลย น้ำดุก
<laughs> น้ำดกสีทอง
น้ำดุกสีทองตำบลปากช่องครับพี่น้องมาเลยครับหลังจากชมคลิปนี้แล้ว
อย่างไปนางท่าเหล็กก็เดินไหนดิ้งหน่อย โอ้พี่น้อง ไปนางท่าเหล็กดูให้เต็ม
เออ
อาญาอาญาเหลี่ยมโอ้
บ้าน
อีหยัง
เจ้า
นางเสริมสวยท่าเหล็ก
โอ้
น้ำดุกสีทองตำบลปากช่อง
พุ่นน่ะ
ใครอยู่นี่
ไปเบิ่งตัวพ่อเบิ่งติล่ะ น่ะ
คือว่าเฝ้าคักเฝ้าแน่เด้
ฝ่ามาท่าเล็บฝ่ามา
เออ ถามว่าทาเล็บ
บอกว่าถ้าให้มันขาวซื้อจริงดับ
บอกท้าให้มันขาวเลย
อืม
คักแน่ต้น
แหล่ว่าสั่น
โอ้ยพ่อ
ยัง ยังแหละ
วาสนาอีแลเนี่ยละอื้อ
<laughs>
บ่ได้ของเหรียญไม่ตินี่
อืม
ไหนของเล็บเล็บเตี้ยท่าเล็บสีน้ำเงิน
ปาด
ป้าเป็นเสียงมาในกระเป๋าเลยได้เพนว่างเนี่ย
ปาดเล็บไหม
ไม่อยากสีหมูสวยเนาะ
แล้วมือได้เด็กของเล่นไม่สังเกตโลดแล้วสิเอาหยังออกมาจอก
พอแล้ว
ถ้าข่อยกินข้าวอิ่มคักโพด
สอกออกมาเนี่ย พ่อยิงเขาก็หยัง
วันนี้มีพ่อฮักฮอลแลนด์โอนตังมาให้น้อง
เรื่อง
โน้
น้องที่จับมือลูกลงเวทีน่ะ
อ๋อน้องอยู่ไหน
ปลาแดกดงปลาแดกแซ่บ
น้องอยู่ตรงนั้น
แล้วก็จะให้เนาะ
น่าจะมาอยู่ใช่ไหม
มาให้น้องที่จับมือหนูเดินลงไปเวทีแดนเซอร์นะ
น้องแดนเซอร์บ่ เออ
อ๋อ
2,000 บาท
เว้าบ่ชัดเจนเนาะ
ทำไมเหรอ
พ่อฮักฮอลแลนด์
เออก็ถามอยู่น้องใดน้องใดกับบ่บอกที่ดีเด้
อ่ะคุณโรมสวัสดีครับโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ว่ากูจะจอบเงียบๆอยู่พอดี
มาเด้อขวัญเอ้ยที่มาเห็นหน้าเห็นตา
โอ้ยอยากเฮ็ดคอนเทนต์ด้วยกัน
เรามาเรามาบอก
เออ
กูจะมาเงียบๆอยู่ได้ คนหักเลย
อุ้ยมือนี่ไหม มักพอคู่ข่อยแต่บัดนี้เนาะ
ลูกร้องเพลงแล้วก็สิหนี้ป้าเขาเด้
เขาสิไปยัง
เอ้ามืออื่นออกโหนกระแสเด้
โอ้เขาสิไปออกรายการสดโหนกระแส
โอ้ พุ่นอ่ะหมุนฟาดหมุนว่าซั่น
สวัสดีครับ
พุ่นอ่ะ
ไป
เออโอ้ยลายตานำเด้
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในช่อง
<coughs>
พ่อแม่อุ๋งอิง ลำเพลิน Official นะครับ
ไปละไป
โหลดประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นี่
พ่อน้ำหนักหลา
จะไป
ของข่อยบ่จริงเลย
ขอรหัสร้านกาแฟกันนะ
โอ้ขึ้นอย่างพูดหน่อยๆนึง
ข่อยไทยนี่พี่น้องจังถ้าเบิ่งมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ย
พ่อว่าท้องหนูบ่ท้าทายบ่ได้โลดบ่ได้เลย
อ่ะ วันนี้
ว่านี่
เอาบ่มีสัญญาณเลยบ่มือ
บ่ มีสัญญาณแต่โหลดไม่ไป
มื้อนี้อืดมื้อนี้มีแต่ว่าอืด
นั่นโอ้เฟิดฝุ่น
พูดออกไปอ่ะ
ไปหาเมียล่ะได้ผลไปหาเมีย
มันก็สุดยอดแล้วผู้มีอัน Wi-Fi เนาะ
ป้
แหมมันมี
เอ
า
Wi-Fi
อ
ใช่ล่ะ
อย่าให้
ไปขึ้นไปสั้นหกพูดแล้วก็อีนี่
ปีนนั่งร้าน
เอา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 
ไอ้นี่แล้วบอกขึ้นไปสั้นหกเลยมีสัญญาณ
ตกลงมานี่ เจบีเจบี
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยกินละ
ขึ้นไปหาสัญญาณมานะ
หาสัญญาณ
อันนี้ไทยเรียบร้อยแล้วก็พอเราประมาณ10 โมงเช้าไปเรายังพอกันครับ คลิปนี้
ลงคลิปพี่น้องเป็นทางสิแล้วพ่อ
ฮะ
อันลงมาเบิ่งให้คือกันเลยปีคลิปเจ้าปัญหาเพราะว่าคลิปเจ้าปัญหาก็ยังที่ทายแล้วโหลดบ่ได้แม่พ่อ
เอาแต่ก็แม่ปีคือเก่งแต่ช่วงแรกๆบ่แม่นพูดไหมปีไก่นี่ไหมปีไก่สู่กันไหม
เนาะ มันเป็นบางมือมันเป็นบางมือ
แต่เน็ตอันนี้ได้
ปี
เนาะ
พ่อกันเน็ตตัวเดียวเนี่ยเพราะนี่เปลี่ยนได้เน็ตตัวเก่านี่ล่ะ
มื้อนี้
ของมันทุกข้อ
ข่อยตายสองมื้อแล้วนี่วันดูคอเมื่อวานนี่ตายเอเนียดเกือบ
หนูก็กันก็ของพ่อ
โอ้ยข่อยคันบ่ได้วัดตายเมื่อวานนี่
ไปยังไงส่วนอยู่ว่าบ่ไปดอกไอ้ได้ว่า
ข่อยย่างไปแท้เพื่อละ
แบบนั้นแม่พ่อครูแบบบ่ได้มีข่าวสารหยังเลยจอข่าวเลยนะ
ไปกลับกิโลนึงน่ะเมื่อวานนี่
คนก็ไปจอข่าวเลยเด้
จอขาว
นี่
จอขาวกว่า
นี่ก็ AIS คือกัน
ไอ้
เดี๋ยวน่ะเดี๋ยวเราพันตัว
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องครับโอ้ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มาม่วนนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อแลง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมนี่ห้าเล่มพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม